ครับผม มื้อนี้ก็เอามาดูผลงานดำยิงครับผม ไม่มีกล้องครับ แต่มีโตครับผม หนาวครับอากาศหนาวปลาหลายครับ แต่สู้บ่ได้ หนาวเย็นแห้งครับพี่น้อง เอาครับมึงผลงานแล้วก็สิกลับบ้านเลยครับผม นี่ครับผม ผลงานมื้อนี้ครับ ชะโดครับชะโดกับปากกาครับ เดี๋ยวผมเอา แนวเปรียบเทียบให้มึงครับ นี่ครับ หน่อยไปเลยครับขวดโค้ก นี่ครับ เล็กไปเลยครับขวดโค้กครับ มึงเอาได้ครับเด้อ นี่แหละครับผลงาน ที่จริงก็ได้สี่เต็มครับผมแต่อีกสองเต็มอยู่รถครับผม บ่ได้เอาเขามานำครับตัวนี้หาก็ขึ้นมาครับแต่จะเป็นไม้นำอูนะครับแบบนี้กอไผ่ครับผมโอ้เสียงจนสั่นครับพี่น้องหนาว เอาครับผม บ่เป็นหยังนะครับเนาะถือว่ามีโตครับผมนี่ ปลาหลายครับบ่ได้อยากมาลองมาเด้อครับเด้อ น้ำอูนครับผม น้ำช่วงนี้ก็เริ่มสิใสแน่ครับ แต่ว่ามื้อนี้หักอยากขุ่นจังหน่อยครับผม เป็นน้ำมันลม น้ำก็เลยขุ่นครับ นี่ก็บ่ได้ไปยิงบกครับดำยิงครับ ผมก็ไปตลอดอยู่ครับดำยิงแต่บ่มีกล้องครับผมบ่ค่อยได้ลงคลิปแบบดำยิงนะครับเนาะกล้องบ่มีครับ <laughs> เอาครับผมคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับ หนาวครับหนาว